สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda Civic นางฟ้านะครับสำหรับตัวนี้เป็นนางฟ้าที่ยังไม่มีระบบ Auto Speed Door Lock นะฮะ นี้เราทำการติดตั้งนะครับ ตัวกล่อง Auto Speed Door Lock นะฮะ เนี่ยจาก Pro 40 นะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าเป็นกล่องแบบนี้ทำการ wiring สายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าปิดประตูปุ๊บรถยังไม่ล็อกนะฮะเห็นไหมฮะ เราทำการวิ่งนะครับ อันนี้เปลี่ยนตัวโลโก้นะครับ เป็น H แดงดำนะครับ พอความเร็วของไมล์ขึ้นไปถึง ประมาณ 20 นะครับ ประตูจะล็อกอัตโนมัตินะครับ เราขับจริงนะตอนนี้ขับจริงนะครับ ทดสอบนะครับ ลองดูประตูฝั่งโน้นก็ได้ครับ เหมือนกันนะครับ เนี่ยล็อกแล้วนะฮะ รถล็อกแล้วนะครับ นะความเร็ววิ่งไปนะครับ ขึ้น ถึง 40 แล้วนะความเร็ว รถล็อกนะครับ โอเค มีคนถามว่านะครับ แล้วถ้าในกรณี เราเข้าห้องน้ำแวะปั๊มนะครับ แล้วเปิดประตูออกไปกลับขึ้นมาใหม่รถจะล็อกไหมนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะสมมุตินะครับ เปิดประตูนะฮะ เปิด central lock ปั๊บ เปิดประตูออกไปนะครับ จะประตูนี้ก็ได้นะครับ หรือประตูอื่นก็ได้นะครับ อันนี้สมมุติเป็นประตูหน้าขวานะครับ โอเค แล้วก็ใส่เกียร์ D ทดสอบวิ่งฮะ พอถึงที่ 20 นะครับ ล็อกอีกแล้วฮะ นี่ครับ แสดงว่าระบบทำการล็อกให้นะครับ ถ้ามีการเปิดประตูนะครับ ก็สำหรับ Honda Civic นางฟ้านะครับ ใครต้องการที่จะติดตั้ง Auto Speed Door Lock นะครับ ให้รถล็อกเองอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 นะครับ โอเคก็ฝากไว้นะครับ สำหรับ Auto Speed Door Lock นะฮะ เราจะล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่ปิดประตูแล้วขับออกมาด้วยความเร็ว 20 ขึ้นไปนะครับ โอเค เข้าใจระบบเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ